สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก MG เชียงใหม่ หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับกับการรีวิวรถ MG นะครับผมวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับกับการรีวิว MG Extender คันนี้นะครับที่หลายๆ คนเรียกร้องมาอยากเห็นรีวิวตัวนี้มากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น MG Extender รุ่นเริ่มต้นนะครับในราคาเพียง 549,000 บาทนะครับวันนี้เรามาดูสเปคกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะกับตัว MG Extender คันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์นะครับ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ 161 แรงม้า 375 แรงบิดนะครับผมสเปคของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันดีเซลนะครับ B10 ได้นะครับแต่ B20 ตอนนี้ทางเรากำลัง พัฒนาอยู่นะครับยังตอนนี้นะยังไม่ได้รองรับนะครับ ส่วนหน้าตานะครับ ตัวนี้ เป็นหน้าตา MG Extender เนี่ยทุกรุ่นเหมือนกันหมดนะครับ จะตกแต่งด้วยวัสดุแบบโครเมียมนะครับ ตรงกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะครับ พร้อมกับตัวโลโก้ MG ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับนะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของ ไฟด้านหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับจะเป็น หลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเนาะ เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ MG Extender คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยให้ล้อกระทะขอบ 15 นิ้วมาเลยนะครับ ส่วนซีรีส์ยางนะครับจะใช้ยางของ Maxxis นะครับ หน้ายางจะเป็น 215/70 นะครับผม ถือว่าเป็นยางที่ขนาดมาตรฐานเลยนะครับสำหรับรถกระบะเนาะ ช่วงล่างด้านหน้านะครับจะเป็นช่วงล่างแบบปีกนกคู่นะครับผมมาพร้อมกับดิสเบรกนะครับผมระบบเบรกนะครับจะมี ABS EBD นะครับระบบ traction control มาให้เลยนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นเนาะ เรามาดูส่วนอื่นกันบ้างครับผม ในตัวของกระจกมองข้างนะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ให้โครเมียมเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะครับ กระจกนะครับไม่สามารถพับแบบไฟฟ้าได้นะครับ แต่สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้เนาะตัวนี้ แล้วก็มือจับนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวของ กระจกมองข้างนะครับ ซึ่งเป็นสีดำเนาะตัวนี้ นะเรามาดูภายในกันก่อนครับผม มาดูภายในกันครับ ภายในคันนี้นะครับ จะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะครับผมมีวิทยุแบบมาตรฐานมาให้นะครับ ซึ่งเป็นวิทยุแบบ 1 ดินนะครับ ซึ่งสามารถรองรับบลูทูธ USB ได้นะครับ สามารถใส่แผ่นซีดีได้นะครับตอนคันนี้นะครับเนาะ ระบบแอร์นะครับเป็นระบบแบบดิจิตอลนะครับผม แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้ใช้ด้วยกันนะครับถึง 3 โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น normal mode นะครับแล้วก็มาเพิ่ม eco mode power mode นะครับ ระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับเวลา เวลาเราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ สามารถเข้าได้ที่เกียร์1ได้เลยนะครับผมส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผม ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนลวดลายของเบาะนะครับ เบาะที่ใช้จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ สกรีนลายกราฟิกมาให้เนาะพร้อมกับเดินด้ายตะเข็บสีขาวมาให้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับผม ด้านหลังตัวนี้นะครับ ซึ่ง cab ของ MG Extender เนี่ยสามารถเปิด cab ได้นะครับทำให้ลูกค้าเวลาขนของอะไรต่างๆนะครับ เข้าออกสะดวกถือว่า กว้างขวางมากนะครับ แล้วก็ สามารถบรรทุกของหรือว่านั่งเดินทางได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันต่อครับผม ด้านหลังนะครับล้อเนี่ย ของ MG Extender ด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นขนาดไซส์เดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ คือเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับ ยางของ Maxxis ใช้ ซีรีส์ยางนะครับ จะเป็น 215/70 R15 นั่นเองครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบแหนบซ้อนแผ่นนะครับ แล้วก็ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ เพราะว่ารถขนาดเล็กตัวนี้นะครับ หรือว่ารถเตี้ยเนี่ยครับ เวลาเราบรรทุกของอะไรเนี่ย ถ้าเป็นดรัมเบรกเนี่ยมันจะ เบรกได้ดีกว่าเพราะว่าแรงเฉื่อยนะครับเนาะ เรามาดูจุดเด่นของกระบะด้านท้ายของ MG Extender กันบ้างครับ กระบะตัวนี้นะครับให้ความยาวนะครับถึง1.90 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ความกว้างของกระบะเนี่ยครับถึง1.50 เมตรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดท้ายได้ดูนะครับว่าความกว้างของกระบะกว้างแค่ไหนนะครับ แล้วเวลาเราบรรทุกของเราก็จะบรรทุกได้เยอะขึ้นนะครับแล้วขนของได้เยอะขึ้นทำให้ต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยน้อยลงนั่นเองครับผม มาดูด้านท้ายกันบ้างครับผม ไฟท้ายตัวนี้นะครับให้มาเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์บิดไดนามิกนะครับ ส่วน มือจับนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ สีดำเนาะด้านท้ายก็ให้โลโก้ MG ขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้จะเด่นมากนะครับสำหรับโลโก้ MG กับโลโก้ Extender นะครับกระบะพันยักษ์นั่นเอง แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว MG Extender คันนี้นะครับในราคาที่ 549,000 บาทนะครับกับรุ่นพี่ของตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา 619,000 บาทนะครับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจกระบะ MG Extender อยู่นะครับก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับสอบถามโปรโมชั่นกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BANK MG CHIANG MAI ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ